ไปดูมาแล้วนะครับผม The Little Mermaid นะฮะเงือกน้อยผจญภัยนะครับผมของ Disney นะครับปีนี้ก็ถือว่าเป็นหนังฟอร์มใหญ่เลยนะสำหรับเรื่องนี้นะแล้วก็หลายคนจับตาว่ามันจะออกมาเป็นยังไง ถึงแม้ว่าคำวิจารณ์เมืองนอกเนี่ยจะออกมาดูแล้วโอเคแล้วก็ตาม แต่ว่าเมืองไทยเนี่ยก็อาจจะยังติดปัญหาหลายอย่างนะ อย่างเช่นเรื่องของสีผิวหรือเรื่องอะไรต่างๆ อคติต่างๆอะไรเงี้ยนะฮะก็เราก็คิดว่าอ่ะต้องให้โอกาสพิสูจน์นะว่ามันเป็นยังไง อันดับแรกเลยนะ ผมพิสูจน์มาแล้ว แล้วผมก็บอกเลยว่า เรื่องสีผิวไม่เป็นปัญหากับหนังเลยครับสำหรับผม ผมรู้สึกว่าฮาร์รี่เบลลี่เนี่ยก็สามารถที่จะทำหน้าที่ในการเป็นแอเรียลได้อย่างแบบว่าเต็มที่เต็มเปี่ยมจริงๆนะฮะ โดยเฉพาะเรื่องของเสียงที่โดดเด่นมากๆ ยิ่งดูในโรงผมบอกเลย ต่างจาก YouTube ต่างจากในมือถือมากๆ เพราะว่าเสียงที่มันกังวานและเพราะขนาดนั้นแล้วฟังในโรงเนี่ย คือมันเหมือนกับ character ของแอเรียลจริงๆเลยนะฮะ ตัวหนังภาพรวมเนี่ยก็มีความดูแล้วแบบว่าเพลิดเพลินนะ ที่เจ๋งคือมันจะมีเพลงใหม่ๆ ที่ไม่ได้อยู่ในการ์ตูนด้วยนะฮะในเวอร์ชันเก่า อันนี้ก็จะเป็นเพลงใหม่ที่ได้composer คนเดิมก็คือคุณอลันเมนเคนเนี่ยมาทำนะครับ ก็ถือว่ามีความว้าวอยู่นะฮะในส่วนนี้นะครับ แล้วเรื่องนี้เนี่ยก็กำกับโดยคุณร็อบมาเชลใช่ไหมครับ คุณร็อบมาเชลรอบนี้เนี่ยก็มาด้วย visual ต่างๆ ที่ก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะก็เอาจริงเนี่ยเรื่องนี้มันมีความหมายดีเนาะคือตอนแรกเขาเปิดด้วยประโยคของฮันคริสเตียนแอนเดอร์สันนะซึ่งเป็นผู้ประพันธ์เรื่องนี้ตั้งแต่ต้นฉบับเลยนะฮะว่านางเงือกไม่สามารถที่จะน้ำตาไหลได้ ฉะนั้นเนี่ยความ ทุกข์ของเขาเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ สิ่งที่ตรอมตมอยู่ในใจแล้วก็เจ็บปวดยิ่งกว่านะฮะอะไรประมาณเนี้ยนะฮะแล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยก็ไม่ธรรมดานะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเออมันจะออกมาดราม่าแค่ไหนวะอะไรเงี้ยก็ดูไปดูมานะครับ ก็รู้สึกว่าหนังเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะ เล่าไปตามเส้นเรื่องของมันนั่นแหละนะฮะก็คือตามเวอร์ชันของ ตัวการ์ตูน แต่ว่าต้องบอกว่ามันยาวกว่า มันถูกขยายออกมาให้ยาวกว่าการ์ตูนนับเท่าตัวเลยนะ จากการ์ตูนชั่วโมงนิดๆไอตัวหนังเนี่ยสองชั่วโมงกว่า ถือว่าเป็น live action ที่แบบว่าเฮ้ยเราได้เห็น movement การแสดง visual ต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นในน้ำและเป็น musical นิดนึงอ่ะ คือผมก็รู้สึกว่าเออ มันก็ไม่ค่อยได้เห็นนะฮะ โดยเฉพาะของดิสนีย์เนี่ย อันนี้ก็ถือว่าเป็นงานหนังทุนสร้างระดับสูงนะฮะอีกเรื่องหนึ่งเลยของปี ก็ถือว่าเป็นหนังไฮไลท์ที่ควรจะต้องดูในโรงภาพยนตร์นะครับ เออร์ซูล่าก็สามารถที่จะแย่งซีนได้ดีพอสมควร แต่ว่าตัวละครที่แย่งซีนได้ดีกว่าเออร์ซูล่าผมยกให้ตัวละครของเซบาสเตียนที่เป็นปูอะฮะเออรู้สึกว่าตัวละครนี้มีความโดดเด่นรวมถึงฟาวเดอร์ด้วยนะฮะแล้วก็แน่นอนว่าน้ำเสียงของอาคาฟิน่าเนี่ยนะครับก็มีความโดดเด่นนะครับผมเอาละครับพูดส่วนที่ชอบไปแล้วเนาะมันก็มีจุดที่ผมแอบติดอยู่เหมือนกันนะฮะอ่าอันดับแรกเลยก็คือคือผมรู้สึกว่าภาพช่วงแรกเนี่ยมันแอบมืดไปหน่อยโดยเฉพาะฉากทะเลอย่างเงี้ยคือถ้าเป็นทะเลแล้วนึกถึงแบบทะเลแบบอวตารอย่างเงี้ยเออจะโอเคมากเลย แต่ว่าเรื่องนี้มันจะมีฉากทะเลที่มืดๆเหมือนกันนะฮะที่มาในช่วงแรกๆอะนะฮะก็เลยรู้สึกว่าแอบมืดไปนิดนึงนะฮะแล้วก็อันที่สองคือผมรู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่งาน top form ของ Rob Marshall แล้วก็ไม่ใช่งาน top form ของ Live Action ที่เป็น Disney คือส่วนตัวผมเนี่ยชอบ Live Action ของ Disney ที่สุดคือเรื่องไหน ผมชอบ Beauty and the Beast มากๆ มันตรงจริตผม อันนี้อาจจะเป็นเรื่องของจริตคนด้วยนะ เพราะว่าผมก็คุยกับคนที่ออกมาจากโรงก็มีคนที่ชอบเรื่องนี้มากๆเลยก็มีนะ แบบไฮร้องไห้อะไรอย่างนี้เลยก็มี คือเรื่องนี้มันก็มีฉากซึ้ง ฉากกินใจอยู่เหมือนกันที่เกิดขึ้นในช่วงท้ายเรื่อง แต่ผมรู้สึกว่ามันแอบรวบรัดเร็วไปนิดนึงนะฮะ แล้วมันก็ไปเอื่อยในช่วงกลางเรื่องสักนิดนึงเหมือนกันอะไรเงี้ย เออค่อนข้างที่จะอาจจะแบบเนิบนิดนึงอะไรเงี้ย แต่ถามว่าภาพรวมยังโอเคไหม ผมก็คิดว่ามันก็ยังอยู่ในมาตรฐานที่ดีอยู่นะครับ คิดว่าถ้าดู IMAX เนี่ยก็อาจจะ feel มากขึ้นในเชิงของการเสพงานนะนะ แต่ว่า ผมก็พูดอันนี้ในแง่ของตัวการดำเนินเรื่องมากกว่านะฮะ การดำเนินเรื่องของตัวหนังเองเนี่ยมันก็อาจจะยังมีจุดที่เรา ติดอยู่บ้างนะฮะดีใจที่ได้ดูหนังเรื่องนี้กับหลายคนหลายฉากก็คนหัวเราะกันเต็มโรงเลยนะฮะ ฉะนั้นก็ลองดูครับว่าคุณดูเรื่องนี้แล้วจะรู้สึกยังไงนะครับ ส่วนตัวข้ามมองข้ามเรื่องผิวสีไปก่อนนะครับ ผมบอกเลยว่าลองเปิดใจนะก็ลองไปดูเรื่องนี้กัน ผมว่าหนังมันก็ค่อนข้างที่จะ มีอะไรบางอย่างที่เออเราดูแล้วเราน่าจะได้อะไรจากหนังไปบ้างเหมือนกันนะครับ เพราะตัวเรื่องมันอะดีมากอยู่แล้วนะ ทีนี้ดูที่ตัวการเล่าเรื่องมากกว่าว่ามันจะออกมาเป็นยังไงสำหรับแต่ละคนมันจะไปได้สุดแค่ไหน อันนี้ก็อยู่ที่แต่ละคนละครับ ก็ยังไงขอให้สนุกกับการดูหนังนะครับ หนังจะเข้าวันที่ ยี่สิบห้า นี้แล้วนะฮะ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ ก็ไปดูกันเยอะๆนะครับผม